สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะมา mix ระหว่าง stamper และงานเรซินค่ะ ซึ่งทำได้ง่ายและน่ารักมากๆเลย ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์หลักๆกันก่อนนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะหล่อจากแม่พิมพ์ CSM S101 นะคะ แกะออกมาแล้ว แล้วก็ใช้ stamper ค่ะ ST024 นะคะ ตัวนี้แม่ค้าใช้ หมึกแบบกันน้ำได้ค่ะ ตบเบาๆนะคะ ปั๊มลงไปเลยค่ะ รอแห้งสักครู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเจาะให้เขาเป็นพวงกุญแจที่ห้อยนุ้งนิ้งน่ารักนะคะ มาร์กตำแหน่งกันก่อนเลย เจาะด้วยสว่านไฟฟ้าค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งความน่ารักกันเลย เราจะใส่ UV เรซินเพียงเล็กน้อยนะคะ เอาไว้ติดแผ่นฟีโมแท่งอะค่ะ หลังจากนั้นก็อบนะคะ อบแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็มาเคลือบอีกชั้นหนึ่งค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะ ตกแต่งเสร็จแล้วก็อบเลยค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้ว เอามาประกอบเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักกันค่ะ เท่านี้เราก็ได้ผลงานที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้ว